ครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องแรงดันนะครับ ในเมื่อเรารู้จักความหนาแน่นไปแล้ว รู้จักความดันไปแล้ว ซึ่งความดันเนี่ยสูตรมีอยู่ว่า P เท่ากับ F ส่วน A ความดันจะเกิดจาก แรงก็คือแรงดันหารด้วยพื้นที่ตั้งฉาก ดังนั้นหัวข้อนี้คือเราแรงดันเราต้อง ทราบว่า F มันก็ต้องเท่ากับ PA ด้วยก็คือแรงดัน ก็เท่ากับความดันคูณกับพื้นที่ ที่ตั้งฉากนั่นเอง แสดงว่าถ้า F มากเนี่ย P ก็ต้องมากด้วย เอ้ย ถ้า F จะมากก็ขึ้นอยู่กับ P กับ A นั่นเองอะสรุปแค่นี้แล้วกัน <laughs> พอดีมันมึนนะครับ ต้องขออภัยด้วยอ่ะ ก็ในเมื่อเราสนใจเรื่องของเหลวถูกป่ะครับ พี่ก็สมมุติว่ากล่องใบนี้บรรจุน้ำเต็มเลยแล้วปิดฝานะครับ ก็คือว่า <laughs> แรงดันที่เกิดจากน้ำเนี่ยจะมีอยู่ทุกที่ทุกทางเลยนะครับ ก็จะมีอยู่แบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือ F ที่กระทำต่อด้านล่างหรือก้นของภาชนะกับ F ที่กระทำต่อด้านข้างนะครับ แรงดันทั้งที่กระทำทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็มาดูตัวส่วนแรกก่อนเลยก็คือ F ที่กระทำต่อก้นหรือแรงที่กระทำต่อพื้นของกล่องนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นก้นถูกไหมครับก็แสดงว่า F ที่ก้นกล่องเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับความดันที่ก้นกล่องด้วย คูณกับพื้นที่ที่ก้นถูกป่ะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดเราจะหา F ที่ก้นเนี่ย มันก็จะเท่ากับ rho g h h นี่ก็คือจากข้างบนสุดถึงก้นนะครับ คูณกับพื้นที่นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดของด้านล่าง โอเคป่ะ สูตรนี้ ซึ่งความสูงความลึกเนี่ย พูดผิดความลึกเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้ว ถูกป่ะครับ ดังนั้นแรงที่กดลงมาบนพื้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากันเสมอ โอเคนะครับ ต่อมาความ ที่ไม่แน่นอนของ F ด้านข้างนี่แหละครับ จะเป็นตัวที่ทำให้เรา ค่อนข้างที่จะสับสนนะครับ ก็ F ข้างครับ เรียกชื่อข้างๆ เท่ากับ ความดันด้านข้างด้วยครับ คูณด้วย A ด้านข้างก็คือพื้นที่ด้านข้างนั่นเองนะครับ ก็ ซึ่ง F ด้านข้างใช่ไหมครับ ถ้าแตกสูตรออกมาก็มี2แบบครับ ก็คือ คำว่า P ข้างเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ เขียนได้2แบบนะครับ ก็คือ แบบแรกก็คือ P ข้างก็คือต้องเป็น P เฉลี่ยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ความลึกของแต่ละจุดในด้านข้างเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเส้นแรง ที่กระทำแบบด้านข้างจะไม่เท่ากัน ก็สังเกตจากลูกศรนะครับ บอกขนาดของ ลูกศรที่ ความยาวของลูกศรเนี่ยจะบ่งบอกถึงขนาดของแรงนั่นเองนะครับ ก็ข้างบนเนี่ยจะเริ่มจาก0นะครับ แล้วก็ค่อยๆลงค่อยๆเพิ่มลงมา เมื่อมันลึกขึ้นเรื่อยๆก็ค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นแรงก็ค่อยๆเยอะขึ้นถูกป่ะครับ ดังนั้นเขาเลยกำหนดไว้ว่าต้องให้ใช้ P เฉลี่ยนั่นเองก็คือ P บน บวก P ล่าง หรือ P ก้นเนี่ยหาร2นั่นเอง อันนี้ก็คือ P ด้านข้างนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้วิธีที่บอกว่า ให้ใช้ ความดันที่จุด CM หรือ Center of Mass ก็คือ ความดันณ จุด รวม ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรจุดศูนย์รวมมวลกลางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือจุดเนี้ยนะครับ ให้ใช้ความดันตรงนี้ ซึ่งมันจะแตกสูตรได้ว่า rho g s c m ซึ่งความง่ายของมันที่มันง่ายกว่าไอ้สูตรเนี้ยก็คือว่าเราไม่ต้องหาความดัน2อันมาบวกกันแล้วหาร2นะครับ โอเคป่ะครับ แต่ว่าให้เราใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็คือโดยที่ใช้ ความลึกเนี่ยแค่กึ่งกลางของกล่องเท่านั้นเอง ก็จะง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ง่ายกว่าไปคิดอะไร2อันแล้วหาร2เราคูณรวดเดียวจบพอ โอเคนะ พี่ก็จะแนะนำให้ใช้วิธีนี้มากกว่า แต่วิธีนี้ก็ควรจะรู้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ F ข้างเท่ากับ PCM นะขอทีละข้าง PCM M ใหญ่สิ คูณกับ พื้นที่ด้านข้างก็ไม่จะมีปัญหานะครับ พื้นที่ด้านข้าง F ข้าง ก็เลยเท่ากับ rho G H C M คูณกับ A ข้างนั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปทำโจทย์ก็น่าจะรู้กันเองนะครับ ครับ ข้อที่ 5 นะครับ กล่องรูปทรงรูปบาศก์ยาวด้านละ 40 เซนก่อนอื่นแล้วก็แปลงหน่วยก่อน 40 เซนก็คือ 40 คูณ 10 กำลังลบ2เมตรนั่นเอง หรือเท่ากับ 0.4 เมตรนะครับ ก็คือทุกด้าน ยาวด้านละ 40 เอ้ย 0.4 เมตร ซึ่งมันบรรจุน้ำเต็มกล่องด้วย แล้วก็ปิดฝาสนิททุกด้านนะครับ จงหาข้อกอไก่ครับ แรงดันน้ำ ที่กระทำต่อก้นกล่องใบนี้ ก็คือโจทย์ต้องการหา F ก้น ซึ่ง F ตัวนี้ต้องตั้งฉากกับพื้นที่ด้วยนะ ก็คือทบทวนกันหน่อยอะจากสูตรความดัน P เท่ากับ F ส่วน A ถูกป่ะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดเราต้องการหาแรงก็คือ F เท่ากับ PA นั่นเอง แต่ณในที่นี้ก็คือ F ที่ก้นกล่อง เท่ากับ P ที่ก้นด้วย คูณด้วย A ก้นนะครับ ก็ F ก้นนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับ P ที่ก้นก็คือ rho G S ก้น คูณด้วย A ก้นนะครับ F ก้น ก็เลยมีค่าเท่ากับ 10 กำลัง 3 นะครับพร้อมเป็นน้ำคูณด้วย 9.8 S ก็คือทุกด้านยาวด้านละ 0.4 เมตร ก็คือความสูงก็จะต้องสูง 0.4 เมตรเหมือนกัน แล้วคูณด้วยพื้นที่ พื้นที่ก็คือกว้างคูณยาว กว้างก็ต้องยาว 0.4 เหมือนกัน เพราะมันเป็นกล่องลูกบาศก์ ยาวต้องยาว 0.4 เหมือนกันนะครับ F ก้นก็เลยเท่ากับ คิดเลขให้เลยคือ 600แป๊บหนึ่งนะครับ 627.2 นิวตัน เป็นคำตอบของข้อกอไก่นะครับ ต่อไป ข้อขอไข่นะครับ ถามว่าแรงดันแล้วแรงดันน้ำที่กระทำต่อด้านข้างของแต่ละด้านล่ะ มีค่าเท่าไหร่ ก็ จากสูตรเดิม P เท่ากับ F ส่วน A F ก็เลยเท่ากับ P คูณ A นะครับ ดังนั้น P ด้านข้าง ก็เลยเกิดจาก F ด้านข้าง ก็เลยจาก P ด้านข้างคูณ A นะครับ A ด้านข้างนั่นเอง F ข้างก็เลยมีค่าเท่ากับ P ด้านข้าง ซึ่งพี่ ได้บอกตอนแรกไปแล้วมี 2 อันก็คือ P เฉลี่ย P เฉลี่ยคำว่า P เฉลี่ยนี่ก็คือ P เฉลี่ยนี่ก็คือเอา P 1บวก P 2 P บนบวก P ล่างหาร 2 นั่นเอง อีกอันนึงก็คือใช้ P ที่จุด CM นะครับคำว่าจุด CM ก็คือจุดกึ่งกลางนี้นี่เองนะครับ ก็คือตำแหน่งตรงกลางนี่แหละ ก็คือ มีค่าเท่ากับ rho g h cm นะครับ แนะนำให้ใช้อันนี้มาดีกว่า เพราะมันคิดเร็วกว่า ก็คือจะกลายเป็น rho g h cm นะครับ cm นี่ย่อมาจาก อะไรว่า center of mass นะครับ ก็คือจุดกึ่งกลางของมวล ดังนั้นความดันตรงนี้ก็คือความดันณจุดกึ่งกลางของมวล ด้านข้างของกล่องนะครับ ก็คูณด้วย A ด้านข้าง นะครับ ซึ่ง F ด้านข้างนะครับ มีค่าเท่ากับ ก็ทุกด้านยาว 0.4 เมตร ถูกป่ะครับ 0.4 เมตร 0.4 เมตร นะครับ โลคือโลของน้ำก็คือ 1,000 10กำลัง3คูณกับ 9.8 นะครับ ซึ่ง HCM เนี่ยก็คือความสูง ไอ้ 0.4 เนี่ยคือยาวทั้งหมดถูกป่ะครับ ดังนั้นคำว่ากึ่งกลางคือ HCM ตรงเนี้ยอยู่กึ่งกลางถูกไหมครับคำว่ากึ่งกลางก็คือเป็นครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ 0.2 ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่า HCM ก็คือมีค่ากับ 0.2 นะครับ แล้วคูณกับพื้นที่ด้านข้าง พื้นที่ด้านข้างคือพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ ซึ่งมัน พื้นที่สูตรพื้นที่คือกว้างคูณยาวก็คือเอา 0.4 คูณกับกว้างเนี่ยคูณกับยาวด้านนี้ปุ๊บก็คือ 0.4 เหมือนกัน ก็กลายเป็น 0.4 พื้นที่เกิด 0.4 คูณ 0.4 โอเคไหมครับ F ข้างก็เลยเท่ากับ คิดเลขให้เลยคือ 313.6 นิวตันนั่นเอง เป็นคำตอบของข้อขอไข่ แล้วก็ของข้อที่ 5 ด้วยครับ